สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะพามาชมโคกหนองนาโมเดลของ คุณยายวาสนานะคะ ในพื้นที่ 8 ไร่นะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ เราใช้น้ำแผงโซลาร์เซลล์นะคะ ในการทำเกษตรในครั้งนี้นะคะ โคกหนองนาตรงนี้นะคะ เราเริ่มได้3 เดือนแล้วค่ะ ค่ะ เราก็จะมีการลงต้นกล้วยก่อนนะคะ ลงต้นกล้วยแล้วก็จะมี ต้นมะพร้าวนะคะ ปลูกแซมกันนะคะ แล้วก็จะมี ต้นละมุด ค่ะ ตรงนี้ก็จะมีเป็นกระท่อมนะคะ เราทำเอาไว้เก็บเครื่องมือ เก็บอุปกรณ์ในการทำเกษตรนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไป ชมต้นไม้ที่เราปลูกเอาไว้กันนะคะ คิดอะไรไม่ออกก็ลงต้นกล้วยไว้ก่อนเลยนะคะ เนี่ยค่ะ หนองน้ำตรงนี้นะคะ ก็จะมี หอยนะคะ เราก็จะเลี้ยงหอยแล้วก็เลี้ยงปลาด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือจุดเริ่มต้นของเราเนาะ ก็เพิ่งจะได้3 เดือนเองนะคะ เราก็ลงต้นกล้วย ลงต้นมะพร้าว ต้นขนุน แล้วก็จะมีผักหวานนะคะ ณ โซนตรงนี้นะคะ เราก็จะลง ปอเถือกนะคะ เพื่อ บำรุงดินนะคะ เพราะว่าดินของเราเพิ่งขุดมา ใหม่ๆนะคะ เราก็เอาเม็ดของปอเถือกนะคะ มาโรยไว้ก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ โซนตรงนี้เราก็จะโรยเอาไว้เต็มเลยนะคะ เนี่ยก็จะมีการเพาะปลูกอยู่ เพราะว่า แถวบ้านเราเนี่ยก็จะร้อนมาก เนี่ยค่ะ คุณยายก็ ทำสวนคนเดียวนะคะ แกทำคนเดียวเลยนะคะ ในพื้นที่8 ไร่นี้นะคะ ตอนนี้คุณยายก็กำลัง ถอนปอเถือกเนาะ เพื่อที่จะเอามาใส่ตรงโคนต้นไม้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็ คุณยายก็จะปลูกเช้าเย็นนะคะ วันละต้น2ต้นนะคะ อันนี้ต้นยางเนี่ย บางต้นสโนน้อยก็ไม่รู้จักเด้ นะจ๊ะ ในต้นขนุนเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นผักหวาน คุณยายวาสนา โอ้ นี่มะนาวค่ะ ต้นมะนาวเนี่ยค่ะ ใต้ปอเถือกนะคะ ก็จะมีต้นหลากหลายชนิดเลยนะคะ เพราะว่าช่างภาพเองก็จะไม่ค่อยรู้จักชื่อของต้นไม้นะคะ ไม่ค่อยรู้จักชื่อของต้นไม้ค่ะ นี่ค่ะ นี่จ้ะในกอหนึ่งเนาะก็จะมีต้นกล้วยนะคะ อันนี้หน่อออกแล้วเด้อ อันนี้ก็จะเป็นต้นกระท่อมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นมะละกอนะคะ ก็มารวมกันอยู่ในซุ้มเดียวกันนะคะ อันได้รอดก็คือรอดจ้ะ อันได้ไม่รอดก็แล้วแต่จ้ะ แต่ที่แน่ๆนะคะก็คือ ต้นนี้นะคะ ก็อาศัยร่มของ ต้นกล้วยนะคะ ก็อาศัยร่มเพราะว่า บ้านเรานะคะ ก็จะร้อนมากเนาะ ก็อาศัยซึ่งกันและกันเนาะ พออันนี้โตแล้วก็ สวนต้นกล้วยเนี่ยมันเกิดง่าย มันจะไปทางไหนก็แล้วแต่มัน ยังไงมันก็รอดอะต้นกล้วยอะ เนี่ยโซนบองนี่ก็จะเป็นปอเถือกเนาะ เพราะว่าดินบองนี่ก็สิขุดมาใหม่จ้ะพี่น้องจ้า ดินบองนี่ก็สิขุดมาใหม่โซนนี้ก็จะเป็นผักหวานเด้อจ้ะผักหวานจ้ะ เนี่ย ดินขุดมาใหม่ก็เลยเอา
ผลผลิตของเรานะคะ
โอ้อันนี้บักแตง
3 เดือนเนาะอันนี้ก็
ไทย
จะ
นี่จ้ะต้นกล้วยจ้ะ
เราปลูกมาได้ 3 เดือนแล้วนะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะ คุณยายก็หลังจากที่ปลูก พืช ต้นไม้เสร็จแล้วนะคะ ก็มานั่งรึงนะคะ เพื่อที่จะพักผ่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาถามคุณยายนะคะว่า คุณยายได้ปลูกต้นอะไรไปบ้างแล้วคะ ในพื้นที่8 ไร่ตรงนี้นะคะ
มะม่วง
อ๋อมีมะม่วงนะคะ
มะขาม
มะขาม
มะยง
มะยงชิดนะอ๋อ
มะปราง มะกอก มะปริง
เห็นมี อ๋อมีมะปลิง ต้นกระท่อม
กระท่อม มะพร้าว มะนาว มะกรูด
มะกรูด แล้วก็ที่เน้นๆเลยนะคะ ก็จะ
มีเคมีอะไร
ชะอมก็มีนะคะ
ชะอม
ที่เราไปถ่ายมาตะกี้นะคะ
มีชะอม มีอะไรอ่ะ
ต้นอะไรนะฝั่งโน้นที่ใบมันหนาๆใหญ่ๆต้นอะไร
สวรส มีสวรสมีเชอรี่ดอย เชอรี่ดอย
แล้วก็มีต้นกล้วย
มีต้นไผ่
ต้นกล้วยอะไรนะที่สั่งมาตอนนั้นอะ
กล้วยหอมอินโด
กล้วยหอมอินโดนะคะ แล้วก็ที่นี่นะคะ ไม่ว่าจะปลูก
มีละมุดมะไฟ ได้ละ
หลายอย่างแล้วเนาะหลายอย่างแล้ว
ขนุน
อ๋อ คือทุกอย่างเนี่ยคือเราจะโรย
มีส้ม
ต้นอะไรนะต้น
โอมี ส้มเขียวหวาน
ตอนนี้ก็ ปลูกมาได้กี่เดือนแล้วคะ
3 เดือน
อ๋อตอนนี้ก็3 เดือนนะคะ
ไม่ 3 เดือนนี่ไม่ได้ปลูกทีเดียว คือเริ่ม ทำ
ทยอยเรื่อย
ทยอยอาทิตย์ละต้น
ๆก็คุณยายปลูกคนเดียวนะคะ
สอง
อันนี้คือปลูกคนเดียวเลยนะคะ
ก็ขุด ไอ้นี่ขุดตอนปีใหม่ ก็ขุดตอนปีใหม่เสร็จ ประมาณหลังจากนั้นเราก็เริ่มใส่ฟาง คุมหน้าดินทำโน่นทำนี่แล้วก็เริ่มลงต้นไม้มาเรื่อยๆทีละนิดทีละต้นทีละต้นมาเรื่อย
เพราะว่าอากาศร้อนก็ต้องพักก่อนเนาะ
ๆ บางทีวันนี้ลงไป2 ต้น อีก2 อาทิตย์มาอีกทีหนึ่ง ก็ทำไม่ได้ไม่ไหวร้อน
ต้องทยอยเนาะ
ว่าวันนี้จะมาถอนในนี่
ถอนหญ้า
ถอนบ่อเทือง
พอเทืองนี่เราเอาไว้ทำอะไรคะเนี่ย
ทำปุ๋ยนี่แหละถอนแล้วก็ใส่ตามโคนต้นไม้นี่แหละ
อ๋อ ก็จะทยอยนะคะ
เราไม่ได้เอาไปเผา เราถอนถอนถอนแล้วเราก็วางตามโคนต้นไม้เนี่ยเดี๋ยวมันก็ย่อยสลายไปก็เป็นปุ๋ยยูเรียอย่างดีเลยนะเนี่ย
ก็ท่านใดที่กำลังจะ หัดเริ่มปลูกนะคะก็ สนใจที่จะสอบถามก็
ก็ทำมาทีละต้นสองต้น
แวะเวียนมาสอบถามคุณยายได้นะคะ คุณยายก็ไม่ค่อยได้มาสวนหรอกเนาะนานๆจะมาที
แต่ปลานิลนี่เราไม่ได้ลงลูก
อ๋อ
ปลานิลเราลงแม่
เราลงแม่แล้ว
20 ตัว
เราลงแม่แล้วก็ตอนฝนตกตะกี้ก็คือแม่ไปหมดแล้ว
ไปหมด <laughs> ไม่ไป
<laughs> เอาแม่ยังอยู่อ่ะ
ปลานิลไม่ไปอยู่
อ้าวเหรอ
นอกจากว่าน้ำมันเป็นร่องมันถึงจะไปแต่ถ้าให้มันปีนขึ้นไปนี่มันไม่ไป
อ๋อเหรอมันจะอยู่กับที่มันก็น่าเลี้ยงอยู่ด้วยเนาะ
แต่ถ้า หน้าดินหักมันไป
หอยจุ๊บไปไหม โอ้แต่เยอะมากเลยเนาะ เราก็ คือขยายพันธุ์ให้กับชุมชนของเราด้วยนะคะถ้ามันไปก็คือไปนะคะก็
มันก็ไปหมดนี่แหละ
จะได้แบ่ง ชาวบ้านกินด้วยเนาะเราเลี้ยงให้โตแล้วก็ เขาไปก็แล้วแต่เขาแต่เขาไม่อยากอยู่กับเราเนาะ จ้ะตอนนี้ก็จะให้คุณยายฝาก นี่จ้ะเดี๋ยวเราก็จะพามาจับหอยกันนี่ไงแค่เอามือล้วงไปแค่เนี้ย เราก็จะเจอหอยกันละ อันนี้คือหอยเชอรี่นะจ๊ะ เราก็จะมีกัน หลายสายพันธุ์นะคะ มีทั้งหอยเชอรี่หอยจุ๊บโอ้นี่มีลูกเล็กๆด้วยนะคะ นี่นะจ๊ะ ก็นี่จ้ะ นี่หอยจุ๊บนะจ๊ะตัวใหญ่ๆเลยนะจ๊ะ นี่จ้ะเราก็นี่จ้ะ เยอะเลย นี่จ้ะก็เต็มเลยนะคะก็เต็มขอบสระเลยนะคะก็ที่โคกหนองนาของเรานะคะก็จะ มีหอยหลายสายพันธุ์นะคะไม่ว่าจะเป็นหอยเชอรี่หอยจุ๊บ หอยโข่งด้วยดูจะบอกให้ นี่มันกำลังออกไข่ด้วยเนี่ยเห็นไหม เยอะจ้าเต็มสระเลยจ้ะ นี่จ้ะ ปลาก็เยอะจ้า เจ้า3ตัวก็มาด้วย พักเหนื่อยกันร้อนมากเลย เหนื่อยไหมติติ <laughs> นี่จ้ะ เยอะมากจ้า
อย่าให้มันลงน้ำดึงไม้สิ
เอาเหรอให้มันอยู่ประมาณนี้เหรอ ก็
ลงแล้วเราน่ะจะเก็บหอยไม่ได้
เดี๋ยวเราก็ จะเก็บหอยไปขายนะคะ นี่จ้ะหอยเกาะเต็มเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นหอยจุ๊บหรือว่าหอย
แต่ว่าเขาไม่มีอาหารกิน เดี๋ยวจะไปเอาอันนั้นมาให้กินแต่มันอะไรมันก็กิน
นี่จ้ะหอยเยอะแยะเลยนะ
มะม่วงร่วงมันก็กิน
ค่ะส่วน ข้างบนนี้นะคะเราก็จะเลี้ยงมดแดงด้วยนะคะ นี่จ้ะเขาก็จะมีอยู่ตาม กิ่งไม้ใบไม้นะคะ ก็ถ้าเป็นฤดูมดแดงเนาะเราก็จะได้มดแดงกินนะคะโดยที่เรา ไม่ต้องซื้อมากมายนะคะ เวลาเรามาทุ่งนานะคะถ้าเราแบบจะต้มไก่หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็จะหามดแดงที่อยู่บนต้นไม้ของเรานะคะ ค่ะวันนี้อากาศร้อน น้ำก็จะไหลดีมากๆเลยนะคะ ก็ได้น้ำเยอะเลยค่ะ นี่จ้ะ แล้วก็จะทยอยปลูกไปเรื่อยๆนะคะ ปลูกทุกเช้าทุกเย็นนะคะวันละ2ต้น3ต้นนี้ละค่ะ ก็คุณยายแกก็ทำคนเดียวเนาะตอนนี้น้ำเยอะเลยนะคะ ยิ่งแดดแรงๆเนี่ยน้ำไหลดีมากเลย นี่ค่ะอันนี้คือ ต้นตะไคร้นะคะแล้วก็มีต้นมะพร้าวนะคะแล้วก็จะ ปลูกขึ้นมาเรื่อยๆค่ะไม่ว่าจะเป็นต้นเงาะต้นทุเรียนหรืออะไรเนี่ยนะคะก็จะ มีการทยอยปลูกค่ะอันนี้3เดือนได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดนะคะเพราะว่า คนที่ปลูกก็คือคุณยายทำคนเดียวนะคะ อันนี้แดดแรงมากเลยนะคะแดดแรงมากก็เลยจะ ภาพมันก็จะสว่างเกินไปเนาะ จ้ะเนี่ยอันนี้คือต้นที่อยู่ใต้ปอเถือกนะคะอยู่ใต้ปอเถือกนะคะ ก็ต้องแหวกนะคะถึงจะเห็นนะคะ อากาศบ้านเรามันร้อน เราต้องทำอย่างเงี้ยแหละต้นไม้มันถึงจะรอดค่ะไม่งั้นต้นไม้ที่เราปลูกใหม่มันก็จะเจอแดดเต็มๆเนาะถ้าเจอแดดเต็มๆนี่คือตายหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ 3 เดือนปลูกได้เยอะขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดมากๆเลยนะคะ เพราะว่าอยู่ในช่วงบำรุงดินอยู่ค่ะค่ะ สองข้างทางเนี่ยนะคะ ก็จะมีต้นไม้อยู่ใต้ปอเถือกหมดเลยนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะให้คุณยายฝาก ข้อคิดให้กับคนที่กำลังริเริ่มทำนะคะว่า อย่าท้อหรือว่าให้กำลังใจ ซึ่งกันและกันนะคะ
ยายก็ท้ออยู่
<laughs> ว่ายายเหนื่อย
เหนื่อย ทำเพราะว่ารักไม่มีอะไรมากหรอก
<laughs> ก็ใจชอบล้วนๆเลยนะคะ
ไม่ได้หวังอะไร ใช่ทำเพราะว่าเราอยากทำเฉยๆ
ถ้าทำปุ๊บจะให้เห็นผลผลิตเลยนะก็ไม่ได้เนาะ
เออ ไม่ได้
เรามีความสุขที่
แล้วที่ทำคืออยากจะทำ ไม่ได้หวังว่าจะต้องมีผลผลิตหรือว่าปลูกแล้วมึงต้องรอดมันไม่ใช่หรอก ก็ปลูกไปอย่างนั้น
อันไหนไม่รอดเราก็ปลูกใหม่
อันไหนรอดก็ ดูอันไหนไม่รอดเราก็หามาใส่ใหม่ แต่ไม่ได้แบบเดิมนะอย่างสมมติลงมะพร้าวอย่างเงี้ยมะพร้าวตาย เปลี่ยนเอากล้วยมาใส่อย่างเงี้ยมันไม่ได้หามะพร้าวมาใส่คือมีอันไหนใส่อันนั้น ไม่ได้เจาะจงว่าต้องไปหาแบบเดิมมาใส่
เพราะว่า ทุกชนิดเราก็กินได้หมดเนาะ เราปลูกในสิ่งที่เรากินได้ อันไหนที่เราคิดว่ามัน
ปลูก เหมือน ปลูกมะไฟสีทอง3
กินได้เราก็ปลูก
ต้น ตายหมด
อ้าว มันจะรู้เหรอ
<laughs> จะรู้ตอนนี้กลายเป็นต้นละมุดแทน
มันโดนน้ำ อ๋อ อันไหนตายเราก็เอา
ก็ช่างมันเลยวันหลังก็ค่อยปลูกใหม่
มาเสริมใหม่เอามาปลูกใส่ใหม่เนาะ จ้ะก็ สำหรับท่านใดที่คิดที่จะริเริ่มทำโคกหนองนานะคะ ก็เรื่อยๆนะคะ
อย่า คิดถึงผลผลิต มีอันไหนกินอันนั้น
ถ้าเราจะหวังเอาผลกำไรภายในปี2ปีนะคะ ก็
ปลูกอะไรลงไปก็ใส่เม็ดพวก แตงโมพวกเม็ดแตงไทยตอนเราปลูกต้นไม้นะเราก็จะหยอดเมล็ดถั่วเมล็ดอะไรไปด้วยเลยเมล็ดบวบเมล็ดอะไรก็อยู่ในต้นไม้นี่แหละพอมันโตมามันก็ได้กินในพวกนั้นใช่ไหมนั่นนะเต็มเลยนั่นน่ะแตงไทยนอนระเงาะระงวนเลยอ่ะ
เดี๋ยวเราก็จะไปถ่ายไกลๆให้ชมกันเนาะ
นู่นนะบวบเราก็กินจนขี้เกียจกินนะ ผักบุ้งก็มีอยู่ในทุ่งนาเราซื้อมากินแล้วก็กินยอดแล้วก็เอาต้นมันมาเสียบเสียบเสียบมันก็ลอย
หอยแล้วก็มีนะคะ หอยจุ๊บก็มี หอยจุ๊บตัวอ้วนๆเลยนะคะ
พวกหอยพวกอะไรมันก็กินผักบุ้งกินอะไรอยู่ในนั้นเนี่ย
มันเป็นวงเวียนชีวิตเนาะ
ปลาเราก็ไม่ต้องให้อาหารมันก็กินข้าวนี่แหละ ข้าวที่มันขึ้นพวกผักพวกอะไรอยู่ในนั้น ว่าปลานิลน่ะ ถ้ามันไม่มีอะไรกินแล้วมันจะมีลูก
ตอนนี้
ตั้งแต่มาปล่อยมา3 เดือน
ติตี้มันเห็นอะไรอยู่ในน้ำหรือเปล่า
2 เดือน
<laughs> อันนี้คือสภาพ ที่เราไปถ่ายได้แป๊บหนึ่งนะคะ คือตกขี้ตมจ้ะ โซนนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ก็แวะมาเที่ยวกันได้นะคะ อีกปี2ปีนะคะ ก็จะมีต้นไม้ ร่มรื่นกว่านี้นะคะ